อะไรนะส่องดูให้ดีแบงค์ห้าสิบใบนี้ขายได้ใบละ หนึ่งหมื่น บาทใครมีแบงค์ห้าสิบรุ่นนี้ดูให้ดีนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไซน์ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรห้าสิบบาทครับ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรห้าสิบบาทครับนี่ใบนี้ธนบัตรห้าสิบบาทลายน้ำสมเด็จย่าครับใครมีธนบัตรที่มีลายน้ำเป็นแบบนี้ต้องดูนะครับเพราะบางใบขายได้ใบละหมื่นฟังให้ดีครับใครมีแบงค์ห้าสิบบาทรุ่นนี้แล้วเป็นลายน้ำสมเด็จย่าครับดูให้ดี สังเกตให้ดีครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมนี่นี่ยกส่องไปแบบนี้นี่ยกส่องไปแบบนี้ครับท่านจะเห็นลายน้ำในวงกลมเห็นไหมในลายน้ำเป็นพระบรมรูปของสมเด็จย่าใครมีแบงค์แบบนี้สังเกตให้ดีครับเพราะบางใบมันจะมีขายได้ใบละหมื่น เพราะบางใบสภาพใหม่ๆจะขายได้ใบละ หนึ่งหมื่น บาทสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ธินกรครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันนะสวัสดีพี่หนุ่มบิวครับสวัสดีพี่หมูแดงสวัสดีพี่พายนครับสวัสดีพี่ทศพลครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยครับ ใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์ครับพี่จ๋าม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 าเรามาเข้าห้องเรียนกันดีกว่าเข้าห้องเรียนนี่คือธนบัตรห้าสิบบาทครับนี่คือธนบัตรห้าสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสามใครมีธนบัตรรุ่นนี้อยู่ที่บ้านรบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับ รบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับนี่เพื่อนๆดูนะยกส่องขึ้นไปแล้วมีลายน้ำสมเด็จย่าแบบนี้ใครมีแบงค์แบบนี้เคยมีเคยเห็นรบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับ สวัสดีพี่วิมลครับรบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับนี่ฮะแบงค์ห้าสิบลายน้ำสมเด็จย่าบางใบครับบางใบขายได้ใบละ หนึ่งหมื่น บาทใครมีแบงค์ห้าสิบรุ่นนี้กดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่เลิศรักครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์ครับพี่ๆจ๋าบ้านใดครับมีเครื่องกระเบื้องเครื่องเบญจรงค์แบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นถ้วยชามเป็นช้อนนะฮะเป็นกระปุกเป็นโถเป็นเครื่องกระเบื้องแบบนี้เบญจรงค์แบบนี้หรือว่าเป็นลายคามแบบนี้ครับผมยินดีรับซื้อบอกเลยอย่างนี้ใบละเป็นหมื่นอย่างนี้ใบละเป็นแสนครับใครมีเครื่องกระเบื้องหรือของพวกนี้อยู่ที่บ้านเนี่ยสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคากาน้ำชาปั้นน้ำชาแบบนี้ครับเล็กๆแบบนี้สตาร์ทที่ หนึ่งหมื่น บาทถึงใบละเป็นแสน หนึ่งหมื่น บาทถึงใบละเป็นแสนนะครับใครมีแบงค์แบบนี้นะฮะ add ไลน์ ไอ ดี เข้ามาได้ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอเข้ามาได้ครับเครื่องเงินครับเครื่องเงินเครื่องเงินถมด้วยทองแบบนี้ครับบอกเพื่อนๆเลยผมยินดีรับซื้อ ใครมีแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนนะฮะบางใบ สามหมื่น บางใบ ห้าหมื่น บางใบ ห้าแสน นะครับใครมีพวกเครื่องเงินเครื่องเงินถมด้วยทองแบบนี้ผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนครับมาครับมาครับวันนี้ไปเร็วครับบ้านใดครับมีพระเครื่องพระบูชาครับไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะฮะหลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่พระพุทธชินราชหลวงพ่อโสธรนะครับผมยินดีรับซื้อยินดีรับเช่าให้ราคายุติธรรมแน่นอนใครมีพระเครื่องนะครับ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วลองส่งมาลองส่งมาประเมินราคา ใครมีแบงค์ห้าสิบรุ่นนี้กดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับมามามาเรามาเข้าโรงเรียนกันดีกว่าเดี๋ยววันนี้ผมมีเหรียญสลึงอันละแสนมาให้ดู มาครับวันนี้ผมมีเหรียญสลึงอันนี้ครับ นี่คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์ปีสองพันห้าร้อยครับเหรียญรุ่นนี้หรือว่าเหรียญในตำนานครับนี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนี่เห็นชัดไหมชัดนะนี่คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์ตราแผ่นดินปีสองพันห้าร้อยครับพี่ๆท่านใดครับ มีเหรียญยี่สิบห้าตังค์รุ่นนี้อยู่ที่บ้านกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับยี่สิบห้าตังค์อันนี้อันละแสนยี่สิบห้าตังค์แบบนี้ครับสภาพใหม่ๆผมรับซื้ออันละแสนครับใครมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์รุ่นนี้กดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับ กดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับยี่สิบห้าตังค์แลกหนึ่งแสนยี่สิบห้าตังค์สลึงเดียวแลกแสนหนึ่งครับใครมีสภาพสวยๆเอามาขายเลยนะสภาพสวยๆเอามาขายผมได้เลยผมยินดีรับซื้อครับมาใครมีเหรียญรุ่นนี้กดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับ กดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาเราจะทำความรู้จักและเราจะเดินทางไปพร้อมๆกันเหรียญยี่สิบห้าตังค์แลกหนึ่งแสนแลกหนึ่งแสนบาทครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับ นี่นี่นี่ให้ดูนี่ด้านหลังนี่ด้านหน้าครับนี่ผมเชื่อเพื่อนๆพี่ๆมีเหรียญพวกนี้อยู่ที่บ้านผมเชื่อครับพี่ๆมีเหรียญพวกนี้อยู่ที่บ้านแต่พวกพี่ๆไม่เคยสังเกตจริงๆไม่เคยสังเกตจริงๆว่าเฮ้ยไอเหรียญยี่สิบห้าตังค์ตาแผ่นดินเนี่ยมันมีอันละแสนด้วยนะมันมีอันละแสนด้วยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบตัวอย่างแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตหยิบตัวอย่างแป๊บนึงนะดูเหรียญไปก่อนนะครับดูเหรียญไปก่อนนะเดี๋ยวผมหาเหรียญยี่สิบห้าตังค์แป๊บหนึ่งนะครับมีหรือเปล่าแถวๆเนี้ย มาครับมาครับรับประกันครับรับประกันใครมีแบบนี้แสนหนึ่งจ่ายสด หนึ่งแสนบาทผมจ่ายสดทันทีครับอ่าเดี๋ยวขอหาตัวอย่างแป๊บหนึ่งนะฮะ มาจากมาจากเหรียญพวกนี้เป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นเยอะมากๆครับผลิตขึ้นเยอะมากๆยี่สิบห้าตังค์แลกแสนหนึ่งมีที่ไหน ยี่สิบห้าสตางค์แลกหนึ่งแสนบาทครับมาครับแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหาก่อนมาแล้วจ้ามาครับมาครับใครมีเหรียญยี่สิบตังค์รุ่นนี้กดมาครับกดหนึ่งมาครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับมาจ้ะมาจ้ะนี่คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์ตาแผ่นดินปีสองพันห้าร้อยครับเหรียญซ้ายกับเหรียญขวามีลักษณะที่ใกล้เคียงกันมีลักษณะที่เหมือนกันแต่ ซ้ายมืออันละห้าบาทครับซ้ายมือเหรียญละห้าบาทขวามือเหรียญละแสนครับดูครับให้ดูผิวเผินก่อนซ้ายมือห้าบาทขวามือหนึ่งแสนครับให้เพื่อนๆพี่ๆดูความ หายากความแตกต่างที่ผิวเผินก่อนอ่ะดูมีใครเห็นความแตกต่างตรงไหนไหมครับจำนะครับดูแล้วจำนะครับใครเจอที่อื่นเจอตามร้านค้าเขาขายอันห้าบาทสิบบาทจะได้ซื้อมาเขาขายอันละห้าบาทสิบบาทจะได้ซื้อมาสวัสดีพี่สิริภพครับ FC จากนิวยอร์กครับสวัสดีพี่แม่ดาวครับ เฉลยดีกว่าเฉลยดีกว่านี่คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์รัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยพิมพ์เล็กดูนะครับซ้ายก็ซ้ายก็ปีสองพันห้าร้อยขวาก็ปีสองพันห้าร้อยแต่ราคาไม่เหมือนกันแต่ราคาไม่เหมือนกันขวามืออันละแสนซ้ายมืออันละห้าบาทวิธีดูครับ <coughs> วิธีดูครับจุดสังเกตความแพงจุดที่หนึ่งครับดูครับดูให้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยก่อน ฟังให้ดีครับใครมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์รุ่นนี้ดูให้เป็นปีสองพันห้าร้อยก่อนนี่คือจุดที่หนึ่งครับจุดที่สองดูเลขยี่สิบห้าครับดูเลขยี่สิบห้าสตางค์ครับเลขสองกับเลขห้าจะต้องห่างกันแบบนี้ จะต้องห่างกันแบบนี้ครับดูนะครับนี่ฮะอ่านี่จะต้องห่างกันแบบนี้นี่ครับเลขสองกับเลขห้าจะติดกันแบบนี้ใครมีเหรียญแล้วมีเลขสองกับเลขห้าห่างกันแบบนี้ต้องมาดูจุดที่สามครับต้องมาดูเดี๋ยวขอบเหรียญเดี๋ยวผมให้ดูครับพี่ทศพลครับต้องมาดูจุดที่สามเลขพศสองพันห้าร้อยเพื่อนๆพี่ๆดูนะดูคำว่าพศสองพันห้าร้อยขีดเนี่ยขีดจากตาแผ่นดินเนี่ยมันชี้ลงที่กลางพอพานทุกท่านเห็นไหมครับมันชี้ลงที่กลางพอพานแล้วอันนี้ครับขีดอันเนี้ยมันชี้ลงที่ปลายพอพานดูนะฮะที่ให้ดูที่ให้ย้ำเพราะว่าอะไรซื้อได้มีคนเอามาขายแล้วรับเงินแสนเงินล้านจริงๆนะของพวกนี้นะครับมีสวยๆเนี่ยเอามาขายได้สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นแล้วแต่สภาพครับดูนะย้ำนะครับนี่นะฮะขอบตรงนี้ใช่ไหมขอบตรงนี้เวลาขอบมันหนาเนี่ยถ้าพี่มีเหรียญเดียวเนี่ย พี่จะไม่มีตัวเปรียบเทียบทุกท่านจะไม่มีตัวเปรียบเทียบเหลือตัวสังเกตครับแต่ถ้าเกิดท่านมีสองเหรียญแบบนี้ท่านจะเห็นไงผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดพี่ไปเจอเหรียญเดียวอ่ะวิธีดูของผมมันใช้ได้วิธีดูของผมมันใช้ได้ย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับใครมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ตราแผ่นดินปีพศสองพันห้าร้อยฟังให้ดีดูสามจุดจุดที่หนึ่ง นี่ครับพศสองพันห้าร้อยจุดที่สองครับเลขสองกับเลขห้าต้องห่างกันจุดที่สามครับขีดตรงนี้จะต้องลงชี้ที่กลางพอพานสามจุดนี้ครับจากราคาเหรียญหนึ่งสลึง จากราคาเหรียญหนึ่งสลึงจะแปรเปลี่ยนไปถึงอันละหนึ่งแสนบาทครับ capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วกดห้ากดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับ capture ครับ capture แล้วกดห้ากดหัวใจรัวๆครับขอบพระคุณพี่มิตรครับขอบพระคุณพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันฮะไลค์รัวๆกราบงามๆครับไลค์รัวๆคือกำลังใจนะฮะแลกตังค์ไม่ได้แต่เอามาแลกใจได้ครับ แลกตังค์ไม่ได้แต่เอามาแลกใจได้ครับดูครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ capture ครับใคร capture แล้ว ใช้กล้องขยายได้ไหมก็อันนี้ก็ผมว่าน่าจะชัดแล้วนะอันนี้ผมว่าน่าจะชัดแล้วนะเพราะสามจุดเนี่ยมันไม่ต้องขยายเลยนี่ครับนี่ปีพศสองพันห้าร้อยเลขห้ากับเลขสองเนี่ยห่างกันเห็นไหมครับเลขห้ากับเลขสองห่างกันคือเลขสองกับเลขห้ามันมีช่องว่างตรงนี้ไงทุกท่านเห็นไหมครับนี่อันนี้มันไม่มีช่องว่างจุดที่สามเนี่ยขีดตรงเนี้ยถ้าชี้ลงไปที่กลางพอพานไม่ใช่ปลายพอพานแบบนี้เอามาขาย หนึ่งแสนบาท capture เก็บไว้ดูครับ capture เก็บไว้ดูขวามืออันละแสนซ้ายมืออันละห้าบาท อันละห้าบาทต้องใหม่นะครับซ้ายมืออันละห้าบาทขวามืออันละแสนครับมาครับมาครับ capture เลยจ้ะ capture เลยจ้ะเหรียญแบบนี้มันขายได้เหรียญแบบนี้มันขายได้จริงครับ เตรียมเดินทางจาก capture ครับ capture ใครใครใคร capture แล้วกดห้ากดหัวใจรัวๆมาครับ capture ครับ อันดับต่อไปครับมีอะไรไหมเพื่อนๆดูผมมีเหรียญหนึ่งบาท นี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าครับพี่จ๋าใครมีเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้ ยอมรับมาดีๆขอบคุณพี่ทศพลรัตนาครับไม่โกหกไม่จกตาแน่นอน ใครมีเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้อยู่ในกระเป๋ายอมรับมาซะดีๆ ท่านเคยดูหรือเปล่าบางเหรียญขายได้อันละหมื่นบางเหรียญขายได้อันละหมื่นนี่มีคนพี่พรณภานี่ครับพี่ระมัดระวังนะนี่พี่พรณภาบอกว่าพี่พรณภาแก้วพิมพ์นะครับบอกว่ามีเยอะเลยค่ะพี่พรณภาครับรบกวนครับเหรียญสลึงแบบนี้ที่ผมเอามาให้พี่ดูเนี่ยอันนี้หาโคตรยากหาโคตรยากพี่พรณภากลับไปดูครับถ้าพี่พรณภามีแบบนี้แล้วเจอเยอะๆนะผมรับซื้อนะสวยๆอันละแสนสวยๆอันละหนึ่งแสนบาทแต่ต้องมีสามจุดแบบที่ผมบอกครับต้องมีสามจุดแบบที่ผมบอกมาเรามาดูเหรียญหนึ่งบาทกันครับใครมีเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้อยู่ในกระเป๋ากดหนึ่งมา กดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับพี่จ๋าไลค์รัวๆให้น้องหน่อยไลค์รัวๆให้น้องหน่อยครับไม่ได้ได้อะไรแต่ได้ตรงกำลังใจครับมาเผื่อ Facebook จะใจอ่อนนะครับเปิดช่องการมองเห็นให้ พี่เลิศรักบอกมีค่ะมาค่ะมาค่ะมาค่ะ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทครับใครมีเหรียญรุ่นนี้กดหนึ่งกดหัวใจมาครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาเฉลยดีกว่านี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าสองเหรียญนี้ผมจ่ายสดไปถึง สองหมื่น บาทฟังให้ดีครับสองเหรียญนี้จ่ายสดไปถึง สองหมื่น บาทนี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าแบบปั๊มผิดฟังให้ดีครับแบบปั๊มผิดคือนี่ครับมีก้อยสองด้านมีฝั่งก้อยสองด้านครับใครมีเหรียญหนึ่งบาทแล้วเป็นแบบนี้พลิกดูให้ดีพลิกดูให้ดีก่อนหยิบไปใช้ครับพลิกดูให้ดีก่อนหยิบไปใช้หนึ่งบาทแบบนี้แลกหนึ่งหมื่น หนึ่งบาทแบบนี้แลกหนึ่งหมื่นครับและเหรียญแบบนี้มันมีอยู่จริงมันหลุดเล็ดลอดออกมาสู่มือประชาชนจริงๆแต่พวกพวกพี่ๆหลายๆท่านฟังให้ดีครับพวกพี่ๆหลายๆท่านนะที่นี้ไม่เคยสังเกตไม่เคยสังเกตจริงๆว่าเฮ้ยไอเหรียญบาทแบบเนี้ยมันมีจริงและมันสามารถขายได้จริงนะใครมีแบบนี้นะครับเอามาขายผมหนึ่งบาทแบบนี้แลก หนึ่งหมื่น บาทแลก หนึ่งหมื่น บาททันทีครับมาครับมาครับอันนี้ฮะมีทั้งแบบฝั่งพระเศียรแล้วก็แบบฝั่งก้อยครับแบบนี้นะฮะอันละหมื่นแบบนี้อันละหมื่นใครเจอเอามาขายได้อ่ะเดี๋ยวให้ดูขอบเดี๋ยวจะหาว่าโอ้ยมันเอาไปตัดต่อมันเอาไปปะไปอย่างวุ้นอย่างนี้ดูครับดูครับนี่แยกสองเหรียญนะอ่ะดู ประกบให้ทุกท่านดูแล้วครับนี่หมุนหมุนทุกมุมครับหมุนทุกมุมอ่ะนี่เดี๋ยวหมุนให้ดูทุกมุมนะไม่มีร่องรอยการเจียใดๆทั้งสิ้นครับไม่มีร่องรอยการเจียใดๆทั้งสิ้นใครมีเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้ดูยกขึ้นมาดูก่อนจะหยิบใช้ครับก่อนจะหยิบจ่ายยกขึ้นมาดูก่อนครับคู่นี้รับซื้อ สองหมื่น บาทครับ อันดับต่อไปครับอันดับต่อไปครับนี่คือเหรียญทองคำครับนี่คือเหรียญทองคำที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครมีเหรียญทองคำผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนนี่คือพระทองคำครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ครับนี่คือเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับนี่แบบนี้เป็นเนื้อทองคำแบบนี้เป็นเนื้อทองคำขายได้ผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนมีพี่ๆหลายท่านนำเหรียญทองคำพระทองคำมาขายอยู่เรื่อยๆครับนี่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 ก็เหรียญทองคำเหมือนกันกองทัพอากาศครับน้ำหนักเนี่ยสามสิบกรัมหรือสองบาทน้ำหนักสามสิบกรัมหรือสองบาทครับนี่เหรียญใหญ่เวอร์เหรียญใหญ่เวอร์แบบนี้ผมรับซื้อนะครับให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนท่านไปขายร้านทองท่านจะได้แค่แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับแต่บางเหรียญมาขายผมผมรับซื้อบางเหรียญเกินทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วแต่แบบแล้วแต่วาระแล้วแต่สภาพครับใครมีเหรียญทองคำนะครับเหรียญทองคำพระทองคำนะครับมีแล้วอยากจะแบ่งขายเนี่ย add ไลน์ ไอ ดี มาได้ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอมาได้เหรียญแบบนี้สีเหลืองๆแบบนี้ดูให้ดีอาจจะมีราคาอาจจะมีราคาและพาท่านนำไปสู่เงินล้านได้ครับใครมีแบบนี้นะดูให้ดีอย่านำไปขายร้านทองโดยเด็ดขาดครับไปครับอันดับต่อไปครับอันดับต่อไปครับฝากอีกหนึ่งเรื่องครับเมื่อวานมีพี่ท่านหนึ่งนำเหรียญต่างประเทศมาขายผมนำเหรียญต่างประเทศเหรียญจีนมาขายผมนี่ใครมีเหรียญพวกนี้เอามาขายผมใครมีเหรียญพวกนี้เอามาขายผมครับผมยินดีรับซื้อผมบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยผมยินดีรับซื้อเนี่ยให้ราคาพี่ๆที่ยุติธรรมแน่นอนนะฮะใครมีเอามาขายผมได้เหรียญจีนแบบนี้สตาร์ทที่เหรียญละ สามพัน ถึงเหรียญละ สามแสน บาทครับขวามือก็ สามพัน ถึง สามแสน บาทใครมีแบบนี้นะฮะผมยินดีรับซื้อมีคนบอกว่าแบบปั๊มด้านเดียวไม่รับเหรอครับ เอาเป็นว่าผมดูแท้ผมรับนะ ถ้าผมดูไม่แท้นะครับ ผมไม่รับนะ บอกก่อนนะฮะเหรียญปั๊มด้านเดียวตอนนี้มีเก๊เยอะมากๆนะครับ เล่นหาต้องระมัดระวังนะครับ เหรียญจีนแบบนี้ใครมีเอามาแลกผม เอามาขายผม เอามาแลกเงินสดกลับบ้านได้เลย เหรียญจีน เหรียญต่างประเทศนะครับ ขายได้แบบนี้สตาร์ทที่ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทจำไว้ให้ดีเหรียญพวกนี้มีค่า แต่ปลอมโคตรเยอะ ปลอมเยอะมากๆครับ ใครมีเหรียญจีน เหรียญต่างประเทศ แบงก์จีน แบงก์ต่างประเทศมีแล้วอยากจะขายนะครับ สามารถ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอนะนี่นี่เหรียญนายพลแบบนี้นะครับ เยอะมากๆนะ ผมซื้อได้ทีละทีหนึ่งห้าสิบเหรียญร้อยเหรียญนะครับ มาแลกเงิน สองสามแสนนะ มาแลกเงิน สองสามแสนนะครับ ใครมีของพวกนี้ มีคือเงินสดครับไปครับ อันดับต่อไปครับ บ้านใดครับ มีพระเครื่องครับ นี่ให้ดูให้ดูอีกหนึ่งรอบ นี่คือเม็ดแตงครับ นี่คือเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ นี่ให้พี่ๆดู นี่เห็นเม็ดเล็ก ๆ แบบนี้ เห็นเม็ดจิ๋วๆแบบนี้ แต่ราคาไม่จิ๋วนะครับ แต่ราคาไม่จิ๋วนะ เม็ดหนึ่งหลักพันถึงเม็ดหนึ่งหลายๆหมื่นนะครับ เม็ดหนึ่งหลักพันถึงเม็ดหนึ่งหลายๆหมื่นนะครับ นี่คือเม็ดแตงของหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ครับ ใครมีแบบนี้เอามาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้ ใครมีแบบนี้นะครับ เอามาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้มา นี่คือเม็ดแตงครับ นี่เพราะบางบ้านเนี่ยมีพระเยอะแยะมากมายครับ บางบ้านมีพระเยอะแยะมากมาย แต่บางบ้านไม่รู้มูลค่าครับ นี่คือพระคำหมากคำข้าวครับ นี่คือพระคำหมากคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงครับ พระรุ่นนี้นะบอกเลยนะครับ สร้างขึ้นเป็นจำนวนเยอะมากๆจำนวนถึงหลายหลายล้านองค์ครับ ฟังให้ดีครับจำนวนมากถึงหลายหลายล้านองค์ใครมีนะครับ พระเครื่องของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ผมรับซื้อรับเช่าเกือบทุกรุ่น รับซื้อรับเช่าเกือบทุกรุ่นนะครับ เอามาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้นี่ พระคำหมากครับ อันนี้เป็นพระคำข้าว คู่นี้สมัยก่อนไม่มีราคา เพราะเวลาไปที่วัดทีเช่ามาทีร้อยองค์สองร้อยองค์ครับ แต่ตอนนี้ใครมีรุ่นพวกนี้อยู่ที่บ้าน เอามาขายผม เอามาขายผมครับ ขอบพระคุณครับ อันดับต่อไปครับ อันดับต่อไปนี่คือเหรียญเต่าครับ นี่ตือเหรียญเต่าของหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนี่ ใครมีแบบนี้แดงๆแบบนี้นะครับ แดงๆแบบนี้บล็อกนิยมนะ องค์หนึ่งใกล้ๆหมื่นนะ องค์หนึ่งหลายๆพันถึงใกล้ๆหมื่นนะครับ ใครมีพระเครื่องนะครับ พระบูชา ผมยินดีรับเช่า ผมยินดีรับเช่าครับ นี่เต่าหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองครับ ต่อโค้ดชัดเจน ผิวแดงๆแบบนี้จะได้ราคาเพิ่มนะครับ ผิวแดงๆแบบนี้จะได้ราคาเพิ่ม ใครมีพระเครื่องนะครับ พระบูชา เอามาแบ่งได้ เอามาแบ่งได้นี่ รับเช่าหมดเลย พระเลี่ยมทองครับ พระเลี่ยมทองพวกนี้นี่ เพื่อนๆพี่ๆดู พระเลี่ยมทองพวกนี้ครับ ยินดีรับซื้อ ยินดีรับเช่า หลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่บางองค์ซื้อเกินเลี่ยมทองเยอะ อย่านำไปแกะทองขายร้านทองนะครับ เพราะท่านจะได้แค่ราคาทองจริงๆนะ ท่านจะได้แค่ราคาทองครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนที่ต้องย้ำเพราะว่าอะไรมีเพื่อนๆพี่ๆหลายท่านนำพระเครื่องครับไปจำนำไปจำนำที่โรงรับจำนำแล้วไม่ได้ราคาแล้วปล่อยขาดซึ่งน่าเสียดายมากเนี่ยครับใครมีพระเครื่องแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่นะผมรับซื้อรับเช่าหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่นะครับรับซื้อรับเช่าหมดเลยนี่นี่นี่เหรียญหลวงพ่อสุดครับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบนี้มีราคานี่หลวงพ่อแดงครับรุ่นเก่ารุ่นใหม่เรารับหมดเลยใครมีนะฮะพระเครื่องนะครับพระบูชานะครับมีแล้วอยากจะขายเนี่ยสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับนี่ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษเนื้อดินเนื้อดินอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับกไหล่ทองแบบนี้สวยๆเหรียญละเป็นหมื่นใครมีนะฮะพระเครื่องนะครับมีแล้วอยากจะแบ่งนะครับสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านมาจากมาจากสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านมีคนบอกว่าขอดูเหรียญยี่สิบห้าสตางค์อีกหนึ่งรอบจะเป็นพระคุณอย่างมากมามาไปไหนแล้ววะแป๊บหนึ่งนะครับเหรียญหาย มาให้ดูอีกหนึ่งรอบจะเป็นพระคุณอย่างมากไม่ไม่ได้เป็นพระคุณครับบอกได้บอกได้ถ้าวันไหนไม่รีบนะจะหยิบให้ดูถ้าวันไหนไม่รีบไปธุระนะครับจะหยิบให้ดูนะฮะ <coughs> มาครับนี่คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์ครับนี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสองพันห้าร้อยใครมีแบบนี้อันละแสนดูนะครับสามจุดไปเร็วๆนะเลขสองพันห้าร้อยเลขสองกับเลขห้าห่างกัน ขีดตรงกลางพศแบบนี้อันละแสนครับพี่จ๋าใครที่รู้แล้วพิมพ์บอกพี่เขาหน่อยใครที่รู้แล้วครับพิมพ์บอกพี่เขาหน่อยว่าเหรียญยี่สิบห้าตังค์ที่มีราคามันดูตรงไหนบ้างรบกวนพิมพ์เลขสองห้าแล้วกดหัวใจรัวๆมาหน่อยครับใครที่เข้าใจแล้วครับว่าเหรียญเหรียญนี้ทำไมถึงขายได้หนึ่งแสนบาทรบกวนพิมพ์เลขสองห้าแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ เอารุ่นไหนบ้างพระเครื่องต้องลองดูนะครับพระเครื่องบางรุ่นมีราคาบางรุ่นไม่มีราคานะครับก็ลองดูนะใครมีพระเครื่องนะครับก็สามารถเดินทางมาได้ถึงที่ร้านนะครับขอดูเหรียญบาทอีกนะครับมาไม่ทันเอาดูเหรียญสลึงพอครับเหรียญบาทเดี๋ยวค่อยดูพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวค่อยดูพรุ่งนี้ครับเพราะเดี๋ยววันเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะนานเกินไปเดี๋ยวจะรบกวนเวลาของพี่ๆครับเดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องเรียนกันครับ ใครที่รู้แล้วครับเหรียญยี่สิบห้าตังค์อันละแสนดูยังไงพิมพ์เลขยี่สิบห้ามาครับ มาจ้ะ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 ขอบพระคุณพี่มิตรครับขอบพระคุณพี่เลิศรักครับไปครับไปครับมาเรามาเข้าสู่นี่กันดีกว่าเรามาเข้าสู่อันนี้กันดีกว่าครับนี่คือธนบัตรห้าสิบบาทครับ นี่คือธนบัตรห้าสิบบาทรัชกาลที่เก้าพี่จ๋าใครมีธนบัตรรุ่นนี้ครับรบกวนครับรบกวนครับมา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 นี่คือธนบัตรห้าสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสามครับดูนะส่องยกส่องขึ้นไปลายน้ำเป็นสมเด็จย่าใครเคยยกส่องบ้างใครเคยเห็นแบงค์ลายน้ำสมเด็จย่าบ้างครับใครเคยเห็นพิมพ์คำว่าเคยเห็นให้ผมหน่อยครับ ใครเคยเห็นแบงค์ห้าสิบบาทลายน้ำสมเด็จย่าแบบนี้รบกวนพิมพ์คำว่าเคยเห็นให้ผมหน่อยครับ ร่วมกิจกรรมกันหน่อยนะฮะร่วมกิจกรรมกันหน่อยนะครับพิมพ์ตอบโต้ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่คนบ้าเพราะไม่อยากคุยคนเดียวพี่ๆก็ช่วยคุยกับน้องหน่อยครับมาใครเคยเห็นแบงค์ห้าสิบบาทรุ่นนี้บ้างพิมพ์เคยเห็นมาครับพิมพ์คำว่าเคยเห็นมาห้าสิบบาทแบบนี้ถ้ายกส่องไปแล้วเป็นสมเด็จย่าแบบนี้ดูนะครับบางใบขายได้ใบละหมื่นดูนะครับบางใบขายได้ใบละหนึ่งหมื่นบาทขอบพระคุณครับท่านใดที่พิมพ์เลขยี่สิบห้ามาขอให้รวยขอให้รวยขอให้เหรียญแบบนี้มีอยู่ที่บ้านของท่านมีสักสิบเหรียญครับมีสักสิบเหรียญครับมาครับใครเคยเห็นแบงค์ห้าสิบสมเด็จย่า ดูครับพิมพ์คำว่าเคยหน่อยครับพิมพ์คำว่าเคยเห็นหน่อยครับแบงค์ห้าสิบแบบนี้ใบละหมื่นนี่มีคนพิมพ์คำว่าเคยเห็นมาเต็มเลย มีคนพิมพ์คำว่าเคยเห็นมาเต็มเลยครับวันนี้ครับผมได้มีพี่ท่านหนึ่งมีพี่ท่านหนึ่งนำธนบัตรห้าสิบบาทรุ่นนี้มาแล้วผมรับซื้อมาครับใครมีแบบนี้สภาพใหม่ๆผมรับซื้อใบละหมื่น ใครมีแบบนี้ครับสภาพใหม่ๆผมรับซื้อใบละหมื่นแต่ถ้าเป็นสภาพเก่า สามพัน สองพัน ห้าพัน หมื่นหนึ่งแล้วแต่สภาพครับแล้วแต่สภาพพี่เลิศรักบอกว่ามีค่ะแต่ไม่ใช่สมเด็จย่าเอาเป็นว่าถ้าไม่ใช่สมเด็จย่าถ้ามีแบบที่ผมตามหาอยู่แบบนี้ผมก็รับซื้อครับใบหนึ่งห้าพันหมื่นหนึ่งสามพันสี่พันแล้วแต่สภาพครับมาจ้ะมาจ้ะ โรงเรียนเข้าแล้วครับนี่คือธนบัตรห้าสิบบาทครับธนบัตรห้าสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสามนี่ในวงกลมเป็นรูปลายน้ำสมเด็จย่าเห็นไหมครับจะมีโค้ดตัวเลขอยู่ที่ด้านหลังเพื่อนๆดูนะจะมีโค้ดตัวเลขอยู่ที่ด้านหลังศูนย์ศูนย์สองเห็นไหมครับศูนย์ศูนย์สองนี่ใครมีพลิกมาดูแล้วแล้วมีตัวเลขด้านหลังพอพลิกกลับมาด้านหน้าท่านจะเห็นคำแบบนี้ครับท่านจะเห็นคำว่าตัวอย่างเห็นไหมครับมีคำว่าอักษรคำว่าตัวอย่างอยู่บนธนบัตรใครมีแบงค์แบบนี้นะครับแล้วเป็นสภาพใหม่เนี่ยหมื่นหนึ่งนะผมรับซื้อครับแต่ใบนี้ฮะมันมีรอยพับตรงนี้ครับมันมีร่องรอยการพับและธนบัตรเนี่ยเป็นสนิมเป็นสนิมเนื่องจากเจ้าของเก็บไม่ดีใบนี้ใบนี้นะครับ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนี่นี่นี่อ่ะดูห้าสิบบาทแลก สามพัน ถึง ห้าพัน บาทใครมีแบงค์ห้าสิบบาทแบบนี้นะครับผมรับซื้อ ผมรับซื้อดูให้ดีดูให้ดียกขึ้นไปแล้วส่องครับยกขึ้นไปแล้วส่องเห็นอะไรไหมครับเห็นในลายน้ำไหมในลายน้ำเนี่ยก็เป็นลายน้ำสมเด็จย่าเหมือนกันยกขึ้นไปแล้วส่องครับแบบนี้นะฮะถ้ามีคำว่าตัวอย่างตัวหนังสือสีแดงคาดแบบนี้ผมรับซื้อแน่นอนผมยินดีจ่ายเงินให้ทุกท่านแน่นอนครับห้าสิบบาทแบบนี้นะฮะสามารถแลกเงินได้ใบละ หนึ่งหมื่น บาทครับสามารถแลกเงินได้ใบละ หนึ่งหมื่น บาทฟังให้ดีนะครับธนบัตรที่ขายได้ต้องมีคำว่าตัวอย่างเท่านั้นเพราะที่ผมเอามาทำคลิปเพราะว่าอะไรขนาดใบนี้ยังมีคนนำไปใช้เลยขนาดใบนี้นะครับยังมีคนนำไปใช้เลยบางท่านบอกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวฉันน่ะฉันหาไม่มีหรอกผมบอกให้ครับของแบบนี้ถ้าฟุกเจอแล้วเจอเลยครับฟุกเจอแล้วเจอเลยใครมีแบงค์เก่านะครับเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชา มีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับแล้วส่งรูปของเพื่อนๆเนี่ยมาประเมินราคาหากของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี่นะครับขออนุญาตเปิดไลน์ดูอย่างเดียวนะเพราะไลน์มันเยอะมันตอบไม่ทันจริงๆครับอย่าลืมนะธนบัตรห้าสิบบาทที่ขายได้ราคาต้องมีคำว่าตัวอย่างพิมพ์อยู่บนธนบัตรนะครับเป็นไงครับเพื่อนๆกับธนบัตรห้าสิบบาทที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าถ้าเกิดใครมีแบงค์รุ่นนี้หรือว่าแบงค์ทุกรุ่นนะครับแล้วมีคำว่าตัวอย่างแบบนี้ห้ามนำไปใช้โดยเด็ดขาดเพราะท่านจะได้แค่ราคาของธนบัตรครับห้าสิบบาทแบบนี้ก็ห้าสิบบาท ถ้าไม่มีคำว่าตัวอย่างใบหนึ่งร้อยกว่าบาทครับใบหนึ่งร้อยกว่าบาทแต่ถ้ามีคำว่าตัวอย่างแบบนี้ใบละ หนึ่งหมื่น แต่ต้องใหม่นะถ้าไม่ใหม่ลงเหลือใบหนึ่ง สามพัน ห้าพัน เลยนะครับมาครับมาครับใครมีพวกนี้นะแล้วอยากจะขายนะครับสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคา add ไลน์และส่งรูปมาเลยใครที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับสามารถส่งไปรษณีย์เคอรี่ขนส่งทุกชนิดเนี่ยส่งมาขายแล้วรับเงินเหมือนกับท่านเดินทางมาหาผมเองถึงที่ร้านเลยครับใครมีแบงค์เก่านะครับนึกถึงผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณใครมีเครื่องกระเบื้องใครมีพระเครื่องใครมีเครื่องเงินก็ต้องนึกถึงผมครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณร้านตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่าน หาง่ายปลอดภัยมารับเงินสดกลับบ้านไปเลยเลยครับวันนี้มีไลฟ์สดครับพี่วิมลครับวันนี้ตอนคืนมีไลฟ์สดพระเครื่องของน้องเอกครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาพี่ๆทั้งหกร้อยเจ็ดสิบท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ แชร์ไปแชร์ไปแชร์ไปแชร์แล้วรวยจ้าแชร์แล้วรวยจ้า
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ
ไลค์รัวๆคือกำลังใจครับไลค์รัวๆคือกำลังใจไลค์มาแลกเป็นตังค์ไม่ได้แต่อะไรครับแต่ผมได้ใจของเพื่อนๆครับแต่ได้ใจ
ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอดี มาเลยนะครับ at sign B A N K ศูนย์
ของเพื่อนๆครับขอบพระคุณครับ
แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ